ขม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขม
ก้ม
หมากมะระพี่น้อง โอ้ แต่สำหรับคนอื่นเขาก็อาจสิมักพี่น้อง สำหรับเฮานี่มักอยู่ แต่ว่าเฮากินบ่ได้เด้อ กินขมหมากมะระ คันขมอย่างอื่นบ่ หมากลิ้นไม้บ่ หรือว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะ ฝั่งไทยเขาฮ้องหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้านี่เฮากินได้ หมากแข้งขมอะ โอ้ย ของโปรด คันหมากมะระนี่อยากยอมแพ้เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนี้ นั่นไง
มันขม ขม ขม ขมคนละเทคนิคกัน ว่าง่ายๆ ก็กินนำบ่ได้ คักพี่น้องเนาะ โรคเกาต์โรคเกวนะฮะ มันเจ็บไปโลดแล้ว ความกินต้องมาก่อนพี่น้อง เจ็บจั่งว่ากันทีหลัง เวลานี่นี่บ่ต้องห่วงเลย บ่ได้กินนานแหละ
คันไก่บ้านเฮาแซ่บเลยเนาะ
ข้าวยังฮ้อนๆ พี่น้อง เต็มติ๊บคือเก่าหนึ่ง พายไปเฮ็ดงานนำคู่มื้อ หากติ๊บข้าวนี่บ่ได้เฮ็ดดอกงานนำหมู่เจ้า <laughs> ใช้ไว้ ตัวนี้ตุ๋นไข่พี่น้องเอ้ย ตุ๋นไข่สี่ฟองใส่กับหมูเด้ง ถุงละ 50 บาท
20 บาท
แสดงว่ามันเป็นหมูเด้งแท้แล้ว หมูผสมไก่แล้ว คันเด้งดี 65 บาท
ตัวน้อยมันตัวน้อย
โอ้ ในร้านเนี่ยเขาบ่ค่อยลงเลย มาเด้อพี่น้อง กินนำกันได้ ถ่ายมุมเก่ามุมเดิมก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮาบ่จักสิมี บ่มีหม่องถ่ายคือเขาเจ้า บ่มีหม่องถ่ายหลายคือเขาเจ้า มุมของเฮาก็ได้แต่อยู่ในห้องเฮาแหละ
ไปกินอยู่ห้องเขา เขาก็ด่าหัวแล้ว
ไปสินอนแล้วไปกินอยู่ถนนอยู่หนทาง ผู้ไปเฮ็ดงานอยู่นี่ หมู่สิอยากนำก็เลยบ่ได้เอาลง ขอบคุณครับ
ตำแจ่ว ข้อยชวนมือเจ้ายานะ
มือมันทั้งยุบแล้ว มันเฮียนกับผู้น่ะ มันบ่แม่นว่าแนวเฮียนแบบว่าซูนมือก็เลย อย่าออกจากพาข้าว บ่กินข้าวต่อ บ่มี รุ่นนี้ซูนเข้าไปแฮงยุบ และที่สำคัญกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ผู้ติดตาม ที่เบิ่งคลิปเฮาจนแต่ต้นจนจบพี่น้อง ผมขอบใจหลายๆเด้อ ซอยเชียร์ซอยดันกันพี่น้องเอ้ย เฮาชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคน เบิ่งของกันแล้ว แล้วก็ใส่กดหัวจอกหัวใจ กดคอมเมนต์จังได๋ก็ได้พี่น้อง ข้อยก็สิใส่ตามข้าพเจ้าใส่มา แซ่บพี่น้องเอ้ย